โอเคครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนตามคำขอนะครับ ว่าให้สอนเล่นสมาชิกครอบครัวหน่อยนะพี่นะครับอ่ะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดนั้นหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับผมโอเค ไปดูกันเลยครับผม let's go โอเคครับผมไปครับแล้วก็จะหาผู้โชคดีเพิ่มเลยนะครับผมเพราะผู้โชคดีเก่าไม่ได้มารับของรางวัลนะครับโอเคไป โอเคครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปกันง่ายๆ อธิบายแบบสั้นๆ กันแล้วกันนะครับผมนะคลิปจะได้ไม่ยาวเนาะโอเคครับผมนะครับสำหรับข้อแรกนะครับผมนะครับตรงนี้เนาะข้อแรกนะครับ ข้อนี้มีให้เราเล่นว่า ต้อง
ส่งของขวัญให้สมาชิกครอบครัวเศษ
ส่งของขวัญนะครับผมอ่ะ ส่งของขวัญทำยังไงนะครับส่งของขวัญทำยังไงนะครับ คือให้ตอนแรกอ่ะเขาจะให้คลิกเข้าไปนะครับ แต่ถ้าน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้คลิกนะครับผมนะครับก็คือแน่นอนว่าอาจจะทำไม่เป็นนะส่งของขวัญสมาชิกคือยังไงนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผมจะบอกนิดนึงเนาะผมจะย้อนกลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้นะครับ ใครที่เป็นครอบครัวผมนะครับ ผมก็เข้ามาตรงนี้นะครับสมมุติว่า ผมอยากจะคุยกับคนนี้นะครับผมนะก็คือพี่ AY เขานะ โอเคครับเมื่อเข้ามาในหน้าต่างตัวนี้นะครับผมนะครับเมื่อเราเจอเพื่อนเราอย่างนี้นะครับผมนะครับแต่ตัวจริงผมจะจิ้มไปได้เลยนะครับ หรือเข้าไปนั่งโต๊ะก็ได้นะครับ แต่วิธีที่เอาแบบง่ายๆเลยก็เลยละกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ เสียงไมค์ผมจะไม่เข้านะครับเพราะว่าผมอัดคลิปบันทึกไมค์มันเปิดไปด้วยก็เลยมันกลายว่าเสียงไม่เข้านะครับเดี๋ยวผมจะเข้าทางนี้แทนนะครับ ทุกคนก็สามารถคลิกไปแล้วเข้าไปนั่งโต๊ะ กับเพื่อนเราได้เลยนะครับ คนไหนก็ได้ที่เราเห็นก็คือนั่งโต๊ะพร้อมๆกันแล้วก็ส่งของขวัญนะครับส่งของขวัญแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับผมนะหรือจะทำแบบผมก็ได้นะครับ กดมาที่ตรงนี้นะครับอ่ะเนี่ยตรงนี้นะครับผมอ่ะกดมาเลยครับผมอ่ะ เมื่อเข้าตรงนี้เราก็กดไปที่รูปโปรไฟล์เขานะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เข้ามาที่การส่งข้อความนะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะเมื่อเข้ามาตรงนี้นะครับน้องๆก็เอาเนี่ยของขวัญตรงนี้นะครับอ่ะเนี่ยที่เราสะสมแต่ละวันที่ได้ 2022 นะครับแล้วก็ส่งให้เขาไปประมาณนี้นะครับอ่ะแค่นี้เองครับผมนะครับแล้วเราก็จะได้ไอ้ตรงนี้นะครับผมอ่ะและแค่นี้เราก็จะได้ สลับภารกิจส่งของขวัญให้เพื่อนนั่นเองนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ภารกิจแรกนะครับ ตรงนี้พี่ก็รับเลยนะครับ2เพชรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมอ่ะโอเค ไปที่ของรางวัลต่อไปแล้วครับผมนะว่าจะทำยังไงนะครับโอเคนะครับ นั่นก็คือ ส่วนอันบรรทัดที่2นะครับ นี่คือการนั่งเก้าอี้พร้อมกับสมาชิก5นาทีนะครับพูดง่ายก็คือต้องให้เพื่อนคนไหนก็ได้ที่อยู่ในแคลนเรานะครับ หรืออยู่ในสมาชิกเราอะ นั่งโต๊ะพร้อมกัน5นาทีขึ้นไปนะครับ ต้องนั่งให้ถึง5นาทีขึ้นไปย้ำนะครับ ให้ถึง5นาทีไม่ว่าจะ2คนก็ได้แล้วแต่นะครับ เราก็เอาโทรศัพท์2เครื่องก็ได้แล้วแต่เรามาเล่นได้เหมือนกันเนาะเราเอามาเข้าเป็นสมาชิกเรานะครับ แน่นอนว่าคนที่อาจจะสร้างครอบครัวได้ก็ต้องเป็นคนที่มีครอบครัวเหมือนผมแบบนี้นะครับ ผมอ่ะเนี่ยแบบเนี้ยทุกคนนะครับ เนี่ยต้องมีแบบนี้นะครับ ต้องสร้างเป็นของตัวเองไว้แล้วนะโอเคครับผมนะครับ ดังนั้นเนี่ยไอภารกิจตรงนี้นะครับผมนะก็คือแบบต้องให้คนที่อยู่ในกลุ่มเรานั่นแหละ สมาชิกเราน่ะไปนั่งโต๊ะคุยกันในไอแชทนะครับผมนะ หมายถึงไอที่เราไปเล่นอยู่ปกติทุกวันนะครับผมนะก็คืออยู่ให้ถึง5นาทีนะครับผมอ่ะส่วนอันที่3นะครับผมทำยังไงนะครับ อันที่3มาครับผม
กดถูกใจให้กับโพสต์ของ
กดถูกใจทำไงนะครับกดถูกใจหมายถึงว่าตรงนี้นะครับย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับผมนะเข้ามาที่ตรงนี้อีกทีเข้ามาที่กลุ่มเราอีกทีนะครับตรงนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเราปกติถ้าคลิกลิงก์นั้นเข้ามานะครับน้องๆก็จะเข้ามาหน้านี้เลยนะครับแค่เรามากดใจตรงนี้นะครับ เรามากดใจโพสต์ เพื่อนๆเราที่โพสต์ไว้ในสมาชิกเรานะครับตรงนี้กดใจไปทีละคนนะครับเนี่ยกดใจแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยกดไปอย่างนี้นะครับแค่เรากดใจแค่นี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำภารกิจได้นะครับผม โอเคครับผมนะครับก็คือเมื่อเราทำภารกิจตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็สามารถรับตรงนี้ได้เลยครับก็คือการกดใจให้เพื่อนนะครับโพสต์เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเราอะเนาะโอเคก็กดรับไปครับอันนี้นะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้นะเพราะว่ามันตั้ง5นาทีขึ้นไปผมก็ต้องไปเล่นภายหลังนะครับผมเนาะโอเคนะครับส่วนอันนี้ทำยังไงบ้างนะครับอันนี้คือ เขาจะให้เรานะครับอันนี้น่าจะเป็นการแบบไปเล่นแอป Star Maker ด้วยนะครับเวลาเราคลิกลิงก์ลงไปนะครับ ไอเนี้ยห้องแชทตรงเนี้ยทุกคน ต้องมีคน on อยู่พร้อมๆกัน10คนนะครับหรือพูดง่ายๆคนในสมาชิกเราต้องให้มากกว่า10คนนะครับต้อง on ต้องมาคุยต้องมาส่งสติ๊กเกอร์อยู่ตรงเนี้ยอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยต้องให้ได้มากกว่า10คนนะครับแต่ตรงนี้คือพี่ก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าคนของพี่ยังไม่ครบ10คนนะครับโอเคอันนี้ก็ขอผ่านก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยมาทำภายหลังละกันแต่สำหรับใครที่มี เพื่อนๆอยู่แล้วก็สามารถชักชวนกดลิงก์ลงไปแล้วก็ กดลิงก์ตรงนี้ลงไปก็สามารถทักแชทคุยกันแบบเรื่องปกติให้มากกว่า10คนละกันนะครับผมโอเคประมาณนั้นเนาะโอเคครับผมนะครับสำหรับข้อที่ต่อไปนะครับข้อตรงนี้นะครับผมตรงนี้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวขออ่านนิดนึงนะครับ
อนุมัติใบสมัคร
ไออนุมัติใบสมัครเนี่ยอันนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจยัง 100% นะครับเพราะว่าเวลากดลงไปแล้วไอ้ตรงอนุมัติเนี่ยมันเป็นการเพิ่มผู้เล่นหรือเพิ่มคนในสมาชิกเรานะครับตรงนี้พี่ก็ยังทำไม่เป็นอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะถ้าใครที่ทำเป็นก็สามารถมาคอมเมนต์บอกได้ด้วยนะครับว่าทำยังไงกันบ้างนะครับแต่สำหรับพี่แล้วตรงนี้ยังยากอยู่ครับผมข้อนี้คือมันไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ทำยังไงนะครับไอ้ใบสมัครเนี่ยมันเหมือนแบบว่ามีคนมาขอสมัครเพิ่มหรือเปล่าแล้วเราต้องกดรับอะไรประมาณนั้นไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับอันนั้นก็เอาไว้ก่อนนะครับคลิปหน้าแล้วกันนะถ้ามี ข้อมูลอะไรเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับผมนะโอเคครับต่อไปครับผมนะครับก็ อันนี้จะยากอีกแบบหนึ่งนะครับอัพเวลนะครับอัพเวลสมาชิกนะครับอัพเวลกลุ่มเรานะครับคือวิธีการอัพเวลผมก็ไม่รู้ไปดูตรงไหนนะครับเนี่ยอย่างเช่นผมจะไปดูตรงไหนคือเวลกลุ่มมันผมเป็นยังไงนะครับผมไปดูยังไงไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ทุกคนที่เข้าใจก็มาฝากมาบอกมาด้วยนะครับว่าจะอัพเวลยังไงนะครับแต่ตรงนี้คือถ้าเวลถึง2นะครับก็คือสามารถได้ถึง20เพชรอันนี้ก็คือ เอาตรงอะข้อนี้น่าจะยากหน่อยนะครับข้อนี้น่าจะยากนะครับ ไอ้คันว่าอัพเวลเนี่ยหรือเราจะเพิ่มสมาชิกเล่นกันไปเรื่อยๆจนถึงเวล2หรือเปล่านะครับจะได้20เพชรอันนี้คือเยอะนะโอเคเยอะมากนะครับผมส่วนต่อไปนะครับแต่ถามว่าอัพเวลเนี่ยถามว่าพี่ทำยังไงบ้างนะครับก็ง่ายๆครับแค่สมาชิกคนในกลุ่มอะเล่นบ่อยๆครั้งโทรกันบ่อยๆครั้งนะครับอะไรประมาณนั้นก็น่าจะ อัพเวลได้ถึงไวนั่นแหละครับผมแค่เวล2เองนะครับผมอาจจะไม่ยาวนานหรอกนะครับผมง่ายๆเนาะโอเคก็จะได้20เพชรไปนะครับผมอ่ะส่วนอันนี้นะครับผมนะอันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำพร้อมๆกันเลยนะครับอันสุดท้ายนะครับผมนะ โอเค
เผยแพร่โพสต์ในหัวข้อที่ระบุเศษ0/1
เผย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม2
คือเผยแพร่โพสต์นะครับเราก็คลิกลิงก์นี้ไปได้เลยนะครับตรงสีเหลืองนะครับเนี่ยเราก็แค่ นี่ครับ เราก็แค่โพสต์นะครับบางอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะขอโพสต์ก่อนนะครับเอาทำไมไม่ขึ้นมาให้โพสต์เนี่ย กดโพสต์นะครับผมสมมตินะครับเขาขอ10คำผมก็จะพิมพ์อะไรไว้ได้ <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะโพสต์อะไรวะ เดี๋ยวครับขอโพสต์อะไรก็ได้นะครับตรงนี้ขอเซ็นเซอร์นะครับ จะโพสต์อะไรก็ได้เอามาสักภาพหนึ่งนะครับผมนะ โพสต์อะไรก็ได้นะครับผมแต่คำต้องมากกว่า10คำนะครับผม กดยืนยันไปนะครับไม่รู้ว่าได้ไหมนะครับรอสักครู่นะครับตรงนี้เนาะโอเค เมื่อผมโพสต์เสร็จประมาณนี้นะครับผมลองย้อนกลับมาดูนะว่าผมจะได้ไหมนะครับผม เดี๋ยวขอย้อนเอ้ย พลาดผิดพลาดโทษทีครับ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาย้อนกลับไปที่หน้าของเรานะครับผมนะตรงนี้นะครับดูซิว่าได้ไหมโอเคครับได้นะครับผมตรงนี้เนาะเอาครับก็ตรงนี้ก็สามารถรับได้เลยนะครับโอเค2เพชรนะครับผมส่วนอันที่เหลือนะครับตรงนี้อัพเวล20ตรงนี้ต้อง ใบสมัครนะครับใบสมัครอนุญาตอะไรเพื่อน2คนนะครับตรงนี้ก็คือสมาชิกต้องมีกันถึง10คนถึงจะผ่านนะครับผมอยู่ในไอ้กลุ่มแชทนะครับผมนะแล้วก็ตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็ง่ายเหมือนกันครับผมแต่ว่าอาจจะใช้เวลา5นาทีขึ้นไปนะครับคือกับเพื่อนในกลุ่มสมาชิกเรานะครับสัก2คนก็ได้ครับเข้าไปนั่งโต๊ะด้วยกันนะครับผมก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับจนถึง5นาทีก็สามารถรับตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับถ้าแชร์อย่าลืมกดแชร์นะครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดติดตามนะครับผมนะครับเดี๋ยวภารกิจที่เหลือยังไงก็เดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จนะครับผมนะถ้าผมมีวิธีนะใครที่ ไม่เข้าใจยังไงก็นะครับผมนั่นแหละนะครับตามนั้นเลยครับผมครับ ผมก็สอนให้ได้ประมาณนี้นะครับผมเท่าที่ผมรู้เนาะอันที่เหลือๆนี่ก็รอดู EP หน้าแล้วกันถ้าผมทำเสร็จยังไงก็เดี๋ยวก็มาบอกนะครับสำหรับอัพเวลเนี่ยได้20เพชรต้องมาบอกอยู่แล้วแหละนะผมสำหรับคลิปหน้าเนาะโอเคครับผมไปนะครับแล้วก็ขอประกาศนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ได้รางวัลลำโพงนิดนึงนะครับใครที่ได้รางวัลลำโพงแล้วไม่มาเอารางวัลนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะขอ บอกรายชื่อพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับใครที่มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับผม คนหนึ่งรางวัลเดียวเท่านั้นครับผมนะครับคนที่มีสิทธิ์นะครับผมโอเคครับผมนะครับสำหรับผู้โชคดีที่ได้รางวัลนะครับผมนะครับก็จะรองมาจากน้องคนนี้นะครับผมนะครับหรือพี่คนนี้ละกันนะครับผมไม่แน่ใจนะเป็นรูปน้องรูปพี่นะครับ นะครับผมแล้วก็คือจากคนนี้ ผมประกาศไปแล้ว คลิปหนึ่งนะครับแต่เขายังไม่มารับนะครับ ซึ่งก็เลยมา2วันแล้วนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่มาแล้วล่ะนะครับผมโอเค ก็ขอเป็นคนนี้นะครับ ถ้าใครที่เป็นคนนี้นะครับโลโก้ YouTube คนนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับทักมาหาเฟซผมด้วยนะครับ คนนี้นะครับ Facebook เลยนะครับผมนะครับทักหามาที่แชทได้เลยนะครับผมนะครับว่าคุณเป็นผู้ที่ตอบถูกนะครับ2เพชรนะครับ แล้วก็คนต่อไปครับ คนนี้ก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะครับผมนะคนนี้ก็มีสิทธิ์นะครับ2เพชรนะครับผม คนนี้ก็มีสิทธิ์นะครับ ดูให้ดีนะครับ ใครที่มีชื่อตรงนี้ก็มารับลำโพงได้นะครับ ใครที่มาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ผมเพราะว่าผมไม่แบบว่าตีว่าคนไหนได้คนไหนต้องมานะครับ ผมโอเค เพราะว่าบางคนคือลืมด้วยแหละไม่มารับเลยนะครับ เดี๋ยวจะเสียน้ำใจเนาะโอเค แล้วก็คนต่อไปครับผมครับคนนี้ด้วยนะครับผมนะ คนนี้ด้วยนะครับผมนะครับอย่าลืมนะครับ คนนี้ชื่ออะไรนะ
ไม่พบข้อ
มันอ่านไม่ได้ครับ คนนี้นะครับ คนนี้ก็ถูกเหมือนกันนะครับ ผม พี่ครับ2เพชรนะครับนี่คนนี้ก็ได้เหมือนกันครับ1 2นะครับ3คนเนี้ยนะครับ3คนเนี้ย เข้ามาเลยครับผมเข้ามาทักได้เลยคนไหนทักก่อนก็จะได้ลำโพงบลูทูธแบบนี้ไป1เครื่องนะครับผมโอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันครับผมอย่าลืมทักมานะครับผมโอเคสวัสดีครับโอเคครับผม